สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ ตอนนี้คดีพระกาโตะหลวงพี่กาโตะนักเทศน์ชื่อดังกำลังดังแล้วก็ตอนนี้ท่านสึกแล้ว นะครับ ผมจะเอาข้อกฎหมายที่น่าสนใจเกี่ยวคดีนี้มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับข้อแรก การที่สีกามีการข่มขู่พระสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะผมไม่รู้เรื่องจริงป่ะสมมติมีการข่มขู่ จะเรียกเงินและจะเปิดเผยความลับเรื่องความสัมพันธ์ฉันชู้สาว ระหว่างพระกับสีกาถ้าไม่จ่ายเงินก็จะประจานผ่านสื่อ การกระทำแบบนี้นะครับ นะสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะครับผมไม่รู้จริงหรือไม่นะครับย้ำก่อนนะฮะ การกระทำดังกล่าวถ้าเป็นเรื่องจริงมีความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา338มีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท นะเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ อาจถูกดำเนินคดีได้ถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงประเด็นที่2การที่มีพระ รูปหนึ่งเอาคลิปมาเปิดเอาแชทมาประจานผ่านสื่อหรือเปิดเผยต่อสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ฉันชู้สาวของพระกับสีกา นะคดีแบบนี้ผมเคยทำคดีมาแล้วนะครับนะลักษณะแบบนี้ นะถือว่า นะฮะ มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนะครับผมเคยทำคดีลักษณะไปแล้วเป็นคดีของบาทหลวงท่านหนึ่งชื่อดังเลยสมัยก่อนออกข่าวนะแล้วก็ถูกฟ้องจากบาทหลวงคนดังกล่าวนะที่ศาล อาญามีนบุรีนะครับคือมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษเพราะเป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงและเป็นประโยชน์กับประชาชนก็ ไม่ต้องรับโทษเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา330นะครับวรรค2นะครับนะการพิสูจน์ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนก็มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษเป็นไปตามมาตรา330นะครับซึ่งผมเคยทำคดีลักษณะนี้ไว้เห็นว่าข้อกฎหมายดีมีประโยชน์ช่วยกันกดติดตามและแชร์ด้วยครับจุกรู